สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจอาสาครับ บรรดาอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยบรรดาคนไทยทั้งหลายที่มีจิตอาสาคงที่จะต้องติดตามรายการคนไทยหัวใจอาสาด้วยดีเสมอมาครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณครับเรื่องราวของคนดีในสังคมคนทำงานปิดทองหลังพระไม่ว่าท่านจะเป็นใครศาสนาใดหากท่านอยากจะทำความดีท่านพร้อมที่จะลงมือได้ทันทีหากวันนี้ท่านมีหัวใจเต็มร้อยครับคนไทยหัวใจอาสาในวันนี้เรามีเรื่องราวหลายอย่างที่นำเสนอต่อท่านครับไปติดตามการเปิดหัวใจของคนไทยมุสลิมครับเรียกว่าคนไทยมุสลิมไทยหัวใจอาสาวันนี้เราได้เชื้อเชิญหน่วยอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมา 4-5 ท่านด้วยกันที่เป็นชาวมุสลิมนับถือศาสนามุสลิมหรืออิสลามนะครับเรามาเปิดหัวใจว่าเขามาเป็นอาสาสมัครเขามีความสุขอย่างไรบ้างวันนี้เรามีโอกาสติดตามด้วยนอกจากนี้เรายังมีเรื่องราวของข่าวเด่นกู้ภัยดังที่ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทิศครับในการนำเสนอช่วงท้ายของรายการสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือภาพเด็ดกู้ภัยไทยวันนี้ไปชมภาพเด็ดวันนี้ปิดท้ายเราเป็นภาพอะไรกันครับแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้วันศุกร์ที่ 11 มกราคมครับพรุ่งนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติวันเด็กแห่งชาติพรุ่งนี้ท่านจะพาลูกพาหลานของท่านหรือพาน้องๆจะไปเที่ยวที่ไหนในช่วงท้ายของรายการเราจะแนะนำสถานที่ของท่านว่าวันพรุ่งนี้ท่านจะไปนั่งเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรีนายกปูได้ตรงไหนอย่างไรและนอกจากนี้กทมเขาเปิดสถานที่ให้บรรดาเด็กทั้งหลายมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนศาลาว่าการกรุงเทพมหานครในฐานะผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรซึ่งในขณะนี้ดีกรีหรือความร้อนแรงในการแย่งตำแหน่งเก้าอี้ของผู้ว่าเริ่มสนุกขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับนั่นเป็นเรื่องราวอันหนึ่งครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพบเรื่องราวในเรื่องของเราต่อไปวันนี้ผมขอแนะนำตัวให้กลุ่มนะครับคนไทยซึ่งเรียกว่าเป็น อะไรเอ่ยเป็นคนไทยที่มีจิตอาสาในนามของมุสลิมไทยหัวใจอาสาฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุม
ท่านแรกผมขออนุญาตแนะนำคุณสมศักดิ์ยากบครับเป็นอาสาร่วมกตัญญูในนามของหัวหมาก10นะครับ
ประมาณ10นะครับ
10และท่านต่อมาคุณสิงห์อัมพันธ์ครับ
ครับผม
หนุ่มรูปงามผมยาวอย่างนี้สะพานสูง17ถูกต้องไหมครับ
ผม ถูกต้องครับผม
คุณต่อไปคุณทิติพงษ์แสงสุวรรณสะพานสูง18และต่อท่านสุดท้ายได้แก่คุณอภิศักดิ์บุญเลาะ สะพานสูง10นะครับหัวหมาก10สะพานสูง10ครับเลขพวกนี้ต้องล็อกไหมเนี่ย
ก็คือ10นี่จะเป็นหัวหน้าชุดสนฮะ
อ๋อนี่หัวระดับหัวหน้าหมด
ถ้าเป็น10 10นี่ก็เป็นหัวหน้าชุดที่1แล้วก็20จะเป็นหัวหน้าชุดที่2ครับ
บอกข่าวดีนิดนึงมูลที่ทานน้ำใจสุไหงโกลกนราธิวาสอยู่พื้นที่ภาคใต้เขากำลังเชื้อเชิญคุณไปช่วยเหลือในพื้นที่สัก15คนนำทีมไปไหวไหมเดี๋ยวผมจะส่งเครื่องบินไปรับไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินดอนเมืองแล้วไปลงนราธิวาสดีไหมครับคุณสิงห์
ก็ถ้าว่าได้ก็ดีเหมือนครับผม
นะ
อ่า
<laughs> ท่านผู้ชมครับต่อไปนักเรียนไทยที่หัวเกรียนเกรียนทั้งหลายต่อไปจะวางไว้ผมยาวอย่างคุณสิงห์อย่างนี้ท่านรับได้ไหมเนี่ยผมถามท่านผู้ชมครับเนี่ยผมอย่างนี้อ้าวกล้องโค้ดหน่อยที่คุณสิงห์เนี่ยใส่แว่นอย่างเงี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยเป็นอาสาร่วมกตัญญูแล้วต่อไปนักเรียนไทยไว้ผมอย่างเงี้ยท่านเห็นด้วยไหมผมไม่ทราบว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคิดอะไรทำอะไรกันอยู่ไม่มีเรื่องอื่นทำหรือยังไงถึงจะมีการให้ไว้นักเรียนผมยาวกัน ครูที่เป็นฝ่ายปกครองเขาฝากผมมาในฐานะที่มีเพื่อนครูรอบบ้านรอบเมืองไม่ว่าจะเป็นสวนกุหลาบเทพศิรินทร์อัสสัมชัญกรุงเทพคริสเตียนหลายๆโรงเรียนเหมือนกันที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นมาถามบอกว่า ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไม่มีอะไรทำหรือจะต้องให้นักเรียนปล่อยผมยาว ในขณะเดียวกันฝ่ายปกครองครูเขาก็บอกว่าไงรู้ไหมครับเพื่อนๆบรรดาอาสาต่อไปสบายแล้วไม่ต้องไปดูระเบียบอะไรแล้วก็ปล่อยผมยาวมาปล่อยหนวดปล่อยเครายาวจบเลย ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับผมเป็นการนำเสนอเป็นทางแนวทางอันนึงว่าผมว่านักเรียนยังต้องเป็นนักเรียนครับ หากปล่อยนักเรียนไว้ผมแล้วเขาไว้หนวดลงรางคาวยาว นะเป็นเรื่องราวอันนึงบางทีนักเรียนเหล่านี้ไปแอบสูบบุหรี่กันในห้อง ครูก็ต้องไปตามไปติดวงจรปิดก็ละเมิดสิทธิ์อีกไม่รู้ NGO ตรงไหน บางครั้งที่สำคัญครับเล่นยาใน ห้องส้วมด้วยครับนะฮะเล่นยานะท่านผู้ชมครับแต่โรงเรียนบางโรงเรียนบอกโรงเรียนสีขาวแต่จริงๆข้อเท็จจริงมันปิดข่าวไว้ลองให้นักข่าวหรือใครก็ลองไปสืบดูครับในโรงเรียนมัธยมบางแห่งเลยนี้เขาเล่นยาแล้วครับเล่นเกล็ดแล้วยาไอแล้วครับมันเป็นลุกลามเข้าไปถึงโรงเรียนแล้วครับส่วนนี้ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมกลับมาที่เพื่อนๆนิดนึงนั่นผม วิญญาณครูเข้าใส่นะครับ วันนี้คุณสมศักดิ์เป็นไงมาถึงเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูได้คุณสมศักดิ์
ก็ กรณีก็คือว่าเวลาว่าง
ครับ
ไม่มีอะไรทำ
เวลาว่างไม่มีทำอะไรปกติทำอะไรอยู่
อ่า ทำงานพนักงานบริษัท
งานบริษัทเป็น
อ่ะ
messenger หรือเป็นพนักงาน
พนักงาน
ทำอะไรอ่ะ
ก็ดูแล ภายในเป็นแผนกจัดส่ง แผนกจัดส่งของบริษัท
อ๋อแผนกจัดส่งแล้ววันนี้มาเป็นอาสาสมัครของร่วมกตัญญูเป็นมาสักกี่ปีแล้วคุณสมศักดิ์
ใช่ฮะ ก็เป็นมาตั้งแต่ ปีนี้ก็เข้าปีที่7
7แล้วนะ
ฮะ
อ้าวทางคุณสิงห์มาเป็นมากี่ปีแล้ว
ของผมก็ประมาณสัก3-4 ปีได้ครับผม
3-4 ปีแล้ว
ครับผม
แล้วเป็นไว้ผมยาวอย่างเนี้ย
ครับผม
แล้วลงไปพื้นที่แล้ว ขโมยโจรไม่หนีหมดเลยถ้าเราไม่ช่วย ลงไปเก็บศพไม่ลุกขึ้นวิ่งหนีหน้าตาอย่างเงี้ย
คนเราก็อย่าไปมองกันที่ภายนอกนะครับเรามองกันที่ภายในครับมองกันลึกๆนานๆนะครับเราอย่าเพิ่งไปมองแบบเผลอๆเห็นเขาโอ้โหหน้าตาไม่ดีน่ากลัวอะไรเราอย่าไปคิดครับคนเราหน้าตาไม่ดีแต่จิตใจก็อาจจะอีกอย่างก็ได้นะครับผม
คำคมแน่ใจเหรอตำรวจยืน10 คนตำรวจเขาชี้เราก่อนเลยแน่
อันแน่นอนใช่ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกต้อง
เราเคยถูกตรวจฉี่มั้งไหมเนี่ย
ผมอะฮะ ก็มีบ้างบางครั้งครับผม
จะฉี่เหม็น
แต่ผมกินกระท่อม
ท่านผู้ชมครับหน้าตาอย่างนี้แต่มันมีจิตใจในการที่เป็นอาสาวันนี้เราถึงบอกเฟ้นมาหาครับเรื่องราวของคนไทยที่มีจิตอาสาในการทำงานอย่างนี้ ผมถามนิดนึงคุณสิงห์นะขออนุญาตคุณสมศักดิ์ถามเพื่อนหน่อย
ครับผมครับผม ครับว่า
ว่าวันนี้ต้องจ้างเท่าไหร่ถึงตัดผมสักกี่สตางค์1,000อยู่ไหม
ผมเนี่ยคือแบบ ตั้งใจเลี้ยงไว้แล้วคือผมแบบจะไม่ตัดนะครับผมแต่ถ้ามันยาวคือผมอาจจะจับซอยแบบให้มันอยู่ประมาณนี้ครับผมจะไม่ให้ไว้ยาวมากเกินไปครับ
ครับนี่เป็นอาสาสมัครคนหนึ่งครับถึงแม้ว่าผมจะยาวอย่างนี้แล้วหัวหน้าสมศักดิ์ผู้จัดการร่วมกตัญญูเขาไม่เคยบอกเฮ้ยมึงไปตัดผมบ้างสิไม่เคยโดนไหม
แล้วก็เข้ามูลที่คือเราจะก้าวผม นะฮะ
ก้าวผมลองก้าวให้ดูนะจับรวบให้ดีดิ
ถ้าไปสำนักงานใหญ่ก็คือก็ มันก็จะจับรวบครับให้มันเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วแว่นต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้
ไม่ใส่ครับผมเป็นบางครั้งครับ
เหรอ
ครับผม
ที่ไม่ใส่แว่นเพราะใส่แว่นตาเลอยู่
<laughs>
<laughs> นี่คนไทยจริงๆครับที่เป็นมุสลิมและมีหัวใจอาสาเดี๋ยวผมจะชวนไปพื้นที่ภาคใต้ไปช่วยทหารในภาคใต้ดีไหม
โอเคครับผม
จะได้พูดภาษายาวีด้วยพูดได้นะ
เดี๋ยว ก็ ไม่แน่ใจ
พูดได้ปะ พูดยาวีได้ปะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ด้วย
ครับผม
อะไรกันฮะคุณอภิศักดิ์เป็นไงทำงานมากี่ปีแล้วอาสา อภิศักดิ์
ทิติพงศ์ครับ
คุณทิติพงศ์
ก็ 4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้วปีหน้าก็ลาออก
ครับผม ครับประมาณนั้น
<laughs> เป็นไงบ้างมีความสุขกับการทำงาน
<laughs> ใช่ ก็ดีครับช่วยสังคมครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับธงชาติเนี่ย
ก็คนไทยครับ
มุสลิมไทยหัวใจอาสาเป็นที่มาของธงชาติผืนนี้ถ้าไปอนอื่นไม่ใช่แน่นอน
ใช่ครับ ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
แล้วท่านต่อไปท่า
ครับผม
นอภิศักดิ์เป็นไงทำมากี่ปีแล้ว
ก็ถ้าเท่าคุณสมศักดิ์เนี่ยครับ
ถ้าคุณสมศักดิ์5 ปี
ครับ
หลอกกันมา มีกี่คนในกลุ่มไม่ใช่แค่4แน่นอนมีกี่คน
เยอะครับ
ม
เยอะครับผม
หลายคีน
ทั้งหมดกี่คน
เยอะครับ
เยอะ
เยอะในกี่คน
เยอะก็ประมาณ10 กว่า
ก็ประมาณ
50
คน
หลัก เป็น
หลักร้อย
10 กว่าครับ
จุดจุดจุดก็10 กว่านะครับต่อจุดก็10 กว่าคน
ต่อสอนอหนึ่งอะฮะ
ต่อสอนอ
เหรอ
สอนอหนึ่งก็จะมี20คนสอง
ครับ
จะเป็นสองชุดฮะ
แถวแถวมอเตอร์เวย์นี่ต้องวิ่งตลอดสิ ไปงัดอะไรบ่อยช่วยเขาบ่อยสิใช่ไหมคุณสิงห์ มอเตอร์เวย์อ่ะมาอยู่ใกล้ๆบ้านสะพานสูงไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ออกกรุงเทพกรีฑาก็ถึงแล้ว
ครับ
ฮะ
ใช่
เวลาไปเจอเหตุคนเป็นลมเป็นลมลมบ้าหมูช่วยได้ไหมอาถามนี่
ไม่ได้ครับผมไม่ได้เลยก็ผมโดนไม่ได้ครับถล่มบ้าหมูนี่คือผมยอมเลยครับว่า
ช่วยไม่ได้โอ้ยไม่ใช่เป็นอาสา
ครับผม